ตะเวนแดงขึ้นลงคำคอยง้อยเถียงจับเจ้าตะเวนแดงขึ้นลงคำคอยง้อยเถียงจับเจ้าลานางเอ๋ยจนว่าเข้าขึ้นเราว่าเห็นเจ้าอวยมาหรืออยู่ไกลตาแอบมีคนใหม่
ร้องเพลงนี้ต้องใช้ลูกเอื้อนแบบเด้งๆค่ะโอพีรพลเขานิยามแบบนั้นนะคะเป็นทักษะหมอลำที่โอถนัดอยู่แล้ว
สัญญาใจจำได้หรือ เปล่า
แต่ว่าเพิ่งได้นำมาใช้ค่ะในเพลงข้าวขึ้นเล้าเจ้าลืมนา
พาเจ้าคืนบ้าน เฮา อยู่เด้อน้องเอ
เป็นครั้งแรกนะคะ ในเพลงนี้ค่ะ ที่ได้ร้องหมอลำเต็มๆเลย
๋
เนื้อหาเศร้าแต่ว่าจังหวะเขาบอกโจ๊ะอยู่ค่ะ สามารถต่อยอดเป็นเพลงรถแห่ได้อีก เพลงใหม่นี้ก็ยอมเผยเทคนิคให้ฟังเลยนะคะ เพราะว่าโอพีระพลอยากจะเห็นคน cover กันเยอะๆค่ะ ผ่านกิจกรรม cover เพลงพีระพลแล้วก็ชิงรางวัลกันด้วย อีกกลยุทธ์ที่หวังจะพาเพลงไปสู่คนฟังที่กว้างขึ้นนะคะ โดยชื่อเสียงที่สะสมมาตั้งแต่เป็นแชมป์ไมค์ทองคำครั้งที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกวันนี้แฟนๆยังตามติดกันอยู่ค่ะ แม้แฟนคลับจะคุ้นหน้าคุ้นเสียง หนุ่มอีสานขี้อายจากขอนแก่นคนนี้ แต่เจ้าตัวสิคะ ห่างจากการออกสื่อมานานค่ะ
ตะเวนแดงขึ้นลงคำคอยง้อยเถียงจับเจ้ามันจะเป็นแบบ ลูกเอื้อนที่แบบมันจะเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มีความรู้สึกแบบใช่ใช่ครับอันนี้คือเป็นเป็นเทคนิคของหมอลำอยู่แล้วผมเป็นคนที่ร้องหมอลำอยู่แล้วนะครับ ใช่ครับตั้งแต่ ประกวดหรือเวลาร้องสดก็จะร้องเพลงหมอลำอยู่แล้วทีนี้ แต่ว่าเพลงตัวเองเนี่ยมีแต่เพลงช้าใส่เต็มครับไม่ว่าจะเป็นลูกเอื้อนหรือว่า เขาเรียกว่าท่อนที่เป็นลำแบบจ๋าๆแล้วก็ จัดหนักจัดเต็มให้ลงในเพลงนี้ ลมหนาววอยวอยอายงอยคันเท ทาข้าวเสร็จจากนาปลาคงอวยลงน้องแฟนบักอายอยู่ใส่นอนอน้อง
จะบอกว่าชีวิตโอพีรพลเหมือนตายแล้วฟื้นก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าหลังจากได้แชมป์ไมค์ทองคำเมื่อหกปีก่อนค่ะ
อายยังทายังคอย เจ้าคืนมาบ้านเฮา
ก็เป็นนักร้องเต็มตัว มีซิงเกิลแรกขอกอดให้หายเหนื่อย
จำคำเว้า
จากนั้นค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองโอก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ค่ะ
ได้บ่นอนอนอ ลืมแล้วบ่ผู้บ่าวหน้าติดเจ้า
รถมอเตอร์ไซค์ของเขาชนกับรถหกล้อ ขาหัก ปอดฉีกตับฉีก
ข้างเทียงหน้าห่างบอนพอดหักสองเฮา
เคยหวั่นใจนะคะเพราะว่าตอนที่ถอดท่อในลำคอออกเนี่ย
เสร็จจากหน้าคำคอยง่อยเถียงจับเจ้า
กลับไม่สามารถเปล่งเสียงได้เลย
ตะเวนแดงเคลื่อนลงคำคอยง่อยเถียงจับเจ้าล่านางเอ๋ยจนว่าเข้าขึ้นเล่าบ่เห็นเจ้าไว้มาหรืออยู่ไกลตาแอบมีคนใหม่
เกือบดับฝันการเป็นนักร้องค่ะ หากปาฏิหาริย์ก็ทำให้วันนี้เสียงกลับมาเป็นคนเก่านะคะแล้วก็สู้ต่อในระบบค่ายใหม่
สัญญาใจจำได้หรื
นักร้องหนุ่มผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตายังเชื่อค่ะว่าที่เขายังมีวันนี้ได้เพราะว่าแฟนเพลงคอยสนับสนุนและไม่ทิ้งกันค่ะ
อเปล่า พา เจ้าคืนบ้าน เฮา อยู่เด้อที่เอาท่อออกตอนแรกคือพูดไม่ได้เลยไม่มีเสียงก็ตกใจว่าเฮ้ย จะกลับมามีเสียงอีกไหมจะ หรือว่าจะเราจะเป็นคนใบ้อะไรแล้วใช่ก็ตกใจอยู่ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งที่มันฟื้นฟูก็รู้สึกว่าอ่าเราสามารถก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา ผมเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ โชคชะตาฟ้าลิขิตบุญกรรมอะไรเงี้ยครับ ในเรื่องของ เป็นศิลปินนักร้องเหมือนกันครับจะดังไม่ดังเนี่ยเขาบอกว่า อยู่ที่บุญบารมีด้วย ยก โชคชะตาทุกอย่างเนี่ยอยู่กับคนฟังเพลงนะครับ หากทุกคนไม่ฟังเพลงผม ผมก็ไม่สามารถ เดินไปถึงจุดนั้นได้
จะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดองเพลงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น
ตอนนี้ค่ะโอพีระพลมีงานเพลงกับค่ายใหม่ สิบสอง ซิงเกิลแล้วนะคะ แล้วก็มีงาน cover ยอดวิวปังๆ อีกไม่น้อยเลยค่ะ ความหวังจากนี้จึงเป็นการทำหน้าที่ศิลปินในวัย สามสิบปีให้ดีที่สุดให้สมกับที่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาพบคนงาม ชื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า